สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้อง มา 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 นี่จะพามากินตำทะเล ตำบักหุ่งนะคะ มีข้าวปุ้นด้วยนะ ตำทะเล กุ้งสด ปูอะไรก็ไม่รู้นี่นะน้อง แซ่บ ตำใส่น้ำปู น้ำดำกลือเลย สงสัยจะได้ซื้อใหม่ ถ้าเอามือถืออัดเสียงมันเบาไง จะได้ซื้อใหม่ เอาไมค์กล้องมาใส่ด้วยกันไม่ได้ค่ะ การทำวิดีโอมันบ่ได้ง่ายๆเด้อพี่น้อง บ่แม่นว่ากดปุ่มอัดวิดีโอแล้วแบบ มันจะได้แบบสมูท บางทีก็มียากลูกแน่ บางทีก็มีเลอแน่ มีนู่นมีนี่มีนั่นแน่ มันต้องแบบ มันต้องตัดช่วงที่แบบว่ามันบ่ดีออกไปจังซี้แหมพี่น้อง บางทีตั้งกล้องคิดว่ามันได้แล้ว พออัดไปอัดมามันก็เหมือนมันบ่ลงโตนะคะพี่น้อง <laughs> มีอันบางคนเพิ่นก็คอมเมนต์มานะ ประมาณว่ายากหลายแต่นำกล้องซี้นะ ทุกที่คลิปแม่นอีหลีค่ะ ก็คือจั่งหนังจั่งละครแหละ เทคแล้วเทคอีกก็สิได้แบบว่าเป็นละครดีๆ มาให้เฮาเบิ่งอะเนาะ คัดแล้วคัดอีกนู่นนี่นั่น จริงๆ ก็มีเบื้องหลังนะ เดี๋ยวก็ลูกมากวนแน่นู่นนี่นั่นก็ตัดออกไปเนาะค่ะ มันทำวิดีโอบ่ค่อยสมูทเลยนะ ยากลูก แซ่บปู ตั้งกล้องก็เช่นกัน มันบ่ได้ง่ายๆ เลยพี่น้อง ลองมาทำดูเดี๋ยวได้สิรู้ ยากอยู่ กว่าจะได้มุมที่ดี กว่าจะตั้งกล้องแบบว้า เดี๋ยวสูงไปต่ำไปนู่นนี่นั่น บ่ได้ง่ายๆ เด้ ยากอยู่จ้ะ พัฒนาไปเรื่อยๆ เขาชอบแบบบ้านๆ อย่างนี้ค่ะ มันบ่เพอร์เฟกต์ดอกอันช่องวินนี่นะ มีจ่มแน่นี่ นู่นนี่นั่นแน่ มักกะเบิ่ง บ่มักกะผ่านเด้อค่ะ บางคนบอกว่าลำบากในการดู เชิญจ้ะ ไม่ต้องมาดูฉันนะ แม่นสิมาได้เนี่ย ปล่อยให้คนผู้เพิ่นมักเบิ่งเฮาอะนะ โซเฟีย โน โน ปูแซ่บนะ เพราะว่าวินนี่เคยทำวิดีโอเสียมาแล้ว พลาดมาแล้วครั้งหนึ่งที่แบบว่า ว่าซั่นวินนี่สิมักเช็คกล้องเช็คนู่นนี่นั่น บางทีหน้าเบลอ บางทีอาหารเบลอเนาะ มันบ่ได้ง่ายๆ เด้อ มันก็ต้องแบบนั่นแหละ กินไปเช็คกล้องไปมันก็ธรรมดา แซ่บหวาน อุ้ย ปูหวานมาก อยู่ เลิศ พุ้นน่ะ ถามว่ากินยากไหม กินยากอยู่นะ บางทีทำคลิปกิน พู้นไปติคิ้วติปากตินู่นตินี่ โอ้ย แต่ละคนก็ได้เนาะ ติดีดี เพื่อนพี่น้อง จ้ำน้ำดำๆ แซ่บ เลิศ อมมา หนูมาอยู่ตรงนี้ลูก น้องโซเฟีย กันนะ ไผติดตามวินนี่มาดน วินนี่เป็นจั่งซี้แหละ วินนี่เป็นคนแบบบ่ค่อยเต็มเด้ บ้าๆ บอๆ บ้านๆ จั่งซี้ล่ะ อยากเบิ่งแบบบ้านๆ ก็เข้ามาเบิ่งซี้นะ ก็เป็นอย่างนี้แหละ กินไปบางทีก็แงงคิง จานบ่งาม ฉันจะกินยังไงเนี่ยจู โซเฟีย แม่ปิดกันนะ ป๊าดโพโพ เผ็ด แต่วินนี่ไม่บล็อกนะ คอมเมนต์นั่นนะ มีการบอกว่าอย่างว่า เบิ่งช่องอื่น บ่ได้แบบ บ่ได้ลำบากแบบนี้เห็นไหม คือลำบากในการดู แต่เขาไม่เอียงมาดูเรานะ งงๆ ก็สิว่าเขายุ่งยากกับกล้องจังซี้นะแหม เอ้า มันก็ธรรมดาแหละเนาะ พี่นี่ก็เลยแบบว่า hiding user ไป มีช่องหลากหลายให้เบิ่ง เลือกเบิ่ง มักผู้ใดก็ไปเบิ่งผู้นั้นเนาะ ถ้าเบิ่งลำบากหลายก็จักสิมาเบิ่งเฮ็ดอิหยัง น้ำดำนะ โอ้ย ปูอัดกะแซ่บ แซ่บทุกอย่างนะ โอ้ย หวานคัก ปูเลิศ แพ็คเนี่ย 13 ยูโรเนี่ย ปูแช่แข็งนะคะเนี่ย เบนแม่จะมานะ แม่ก็เลยจ่มมันเนี่ย มาโลด อีวินนี่พร้อมเลี้ยงจ้ะ รีบหมกมาดิ เอา มา สิได้ตัดท่ากิ้มแข้วออกเด้ มีท่ากิ้มแข้วนำเด้อค่ะ เวลาสิเฮ็ดอันเอาวิดีโอลงเนี่ยก็ต้องคัดไอ้ส่วนที่มันบ่ดีออกไปเนาะ <laughs> ติดแข้วแหม โอ้ย โพดโพ อุ๊ย นัวคักใส่น้ำปู ไปแล้วค่ะพี่น้อง สิเล็มก่อน ยาวแล้วคลิป สวัสดี สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ไปแล้วจ้า